ของเรานะครับช่วงซูเปอร์ไอดอลเราจะไปกันที่โรงเรียนทิวไผ่งามครับ
ไอดอลของโรงเรียนที่เป็นงานต้องคนนี้ค่ะ ครูยุพยงเกศศิริค่ะสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ
ค่ะคุณครูยุพยงเกศสิริค่ะ
ครูยุบเหรอครับเฮฮาครับ
คุณครูยุครับเป็นไอดอลประจำผมเลย
ภารกิจในวันนี้ครูยุบจะต้องปั่นจักรยานผ่านทางที่คดเคี้ยวและต้องระวังไม่ให้ลูกโป่งยักษ์ที่อยู่บนศีรษะไปโดนเข็มครับ
เพื่อทิวไผ่งามครูสู้เต็มที่
คุณครูเต็มที่แบบนี้กองเชียร์ก็เต็มที่ครับ จะพิชิตภารกิจได้หรือไม่ เริ่มแล้วครับด่านแรกจะผ่านหรือไม่ครับ ดูครับแหม่ผ่านสบาย เหลืออีกหนึ่งด่าน โอ้โหดูเหมือนว่าคุณครูจะเสียหลักครับ จะผ่านหรือไม่ ผ่านไม่ผ่าน ผ่านครับภารกิจนี้คุณครูทำสำเร็จยอดเยี่ยมแบบนี้รับรางวัลจากอาหารปลาออปติมัมไปเลยครับ และเคล็ดลับการเลี้ยงปลาวันนี้ควรให้อาหารปลาที่มีทั้งวิตามินซีและ E เพราะจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ปลาครับ
ซูเปอร์ไอดอลท้ากับทาย ข้อนี้ขอท้าเด็กๆด้วยเกมเกมเดียวกับคุณครูพยงเลยครับ สนุกเกอร์ครับเกมนี้มั่นใจกะระยะตัดสินใจนะลูกนะทำให้ได้นะครับผ่านช่องนี้ให้ได้ลูกโป่งห้ามแตกนะครับพร้อมแล้วไปครับ อาจจะวนสักนิดก็ได้นะครับเพื่อกะ จังหวะดีๆครับ ลอดครั้งเดียวนะครับลูกโป่งไม่แตกทำสำเร็จครับ สนุกเกอร์ เข้ามาแล้วสนุกเกอร์ มายอดเยี่ยมครับสนุกเกอร์ทำได้ครับ ได้เวลาเพิ่ม5วินาทีรวมเป็น20วินาทีแล้วครับมา โอ้โห นี่จะเป็นโรงเรียนแรกหรือเปล่าครับที่ได้คะแนนเต็ม30นะครับต้องลุ้นกันช่วงหน้า Super Inspire สักครู่ครับ เก่งมากเก่งมากโอ้โห
ร่วมค้นหาสุดยอดคุณครูกับอาหารปลาออปติมัม
วัฒนานนท์วิทยาของเราวันนี้ได้ 20 คะแนนเต็มนะครับมีโอกาสลุ้นต่อกับโจทย์อีก 2 ข้อเริ่มจากช่วง Super Inspire ครับไปกันที่ภาคเหนือเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราได้อยู่กับน้องๆนะครับผู้แข่งขันทั้งหมดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาแข่งขันต่อ LEGO Hero Factory Version 3.0 Next แล้วก็ Block นะครับใครที่สามารถทำเวลาได้ดีที่สุดทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะครับจะได้เข้าสู่ในรอบต่อไปครับ
ก่อนอื่นน้องๆก็จะลุ้นการสุ่มว่าจะต้องต่อเป็น next หรือ Block ครับ
อยากได้เน็กครับ
ไม้เมืองขอให้ไม้เมืองโชคดีกับ 2 นาทีนะครับเตรียมตัว
ถ้าได้เน็กนะครับเราก็จะต่อง่ายเพราะว่าเราซ้อมมาอย่าง
จะได้ next อย่างที่อยากได้หรือไม่
Next 3.0 ครับ
ต้องต่อให้เร็วกว่า 2 นาทีนะครับยากไม่ใช่เล่นตกรอบไปหลายคนเลยครับ
หมดเวลาครับไม่ทันครับ
จนในที่สุดก็มีคนผ่านเข้ารอบไปแล้วคนหนึ่งเหลือที่ว่างให้อีกคนเดียวเท่านั้น
ผ่านครับโอ้โห
มาลุ้นกันว่าน้องแต้มคนนี้จะทำได้หรือไม่
ไปครับ
ต้องเร็วและต่อได้ถูกต้องด้วยครับ
ขึ้นครับผ่านไม่ผ่านครับผ่านครับเยี่ยมมากครับ
ผ่านเข้ารอบแล้วครับ ช่วยเชียร์ผมรอบหน้าด้วยนะครับ
สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้
Super Inspire ท้ากับทาย ข้อนี้ขอท้าพวกเราช่วยกันสร้างสะพานด้วยตัวต่อเลโก้ครับ จินตนาการและความไวจะทำให้ยีนผ่านเกมนี้ให้ได้นะครับมีเวลา10 วินาทีต่อสะพานให้ทันนะครับ พร้อม เริ่มครับ ดีมากครับ ดีมากครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สำเร็จครับมากเก่งจริงๆครับได้อีก5 วินาทีครับรวมเวลาสะสมตอนนี้ได้ไป25 วินาทีครับโอ้โหเก่งจริงๆเก่งมากๆและสำหรับทางบ้านนะครับใครที่รักเลโก้นะครับอย่าลืมมาแสดงฝีมือในการประกวดแข่งขันต่อเลโก้ชิงแชมป์ประเทศไทยครับสนใจชมข้อมูลได้ที่รายละเอียดข้างหน้านี้ครับ จะได้คะแนน30เต็มหรือไม่นะครับต้องลุ้นในโจทย์ข้อสุดท้ายในช่วง Super Art ครับ Super Art ท้ากับทาย ข้อนี้เด็กๆต้องทายว่า ลังใส่ไข่นี้นะครับพี่อาร์ตี้จะนำมาใช้ประดิษฐ์อะไรระหว่างจระเข้เก็บเครื่องเขียนหรือว่ากระถางเพาะเมล็ดครับ พี่อาร์ตี้จะใช้ประดิษฐ์อะไรครับ
เขาว่ากระถางเพาะเมล็ดนะ
อ้าวออมทำไมถึงเป็นกระถางเพาะเมล็ดลูก
เพราะอันนี้มันเป็นร่องๆอยู่แล้วถ้าเกิดเจาะรูข้างใต้ลงไปเติมดินหย่อนเมล็ดลงไปก็น่าจะรดน้ำได้ก็ ทำเป็นกระถางเพาะเมล็ดได้ค่ะ
แล้วอีกสองคนคิดเหมือนหรือคิดต่าง
คิดเหมือน
คิดเหมือนไม่มีใครคิดว่าเป็นจระเข้เก็บเครื่องเขียนเลยครับ
ถ้าเก็บเครื่องเขียนมันก็เป็นรูเป็นรูเป็นรูดูไม่เป็นระเบียบสิคะก็ต้องเป็นกระถางเพาะเมล็ดพันธุ์จะดีกว่า
พวกเรา ทายว่า
กระถางเพาะเมล็ดค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่นะครับต้องฟังคำเฉลยจากพี่อาร์ตี้ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อาร์ตี้นะครับตลอดทั้งเดือนนี้น้องๆจะได้พบกับพี่อาร์ตี้ทั้งเดือนเลยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของพี่คือลังใส่ไข่พร้อมกับแกนทิชชู่แกนทิชชู่เนี่ยจะมีทั้งหมด4อันเราจะมาทาให้เป็นสีเขียวให้หมดเลยเราจะมีนี่ครับกระดาษสติ๊กเกอร์ครับผมเราจะเอามาวาดภาพ ตัดเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่เราก็จะทำเป็นแบบนี้โอ้นี่ตัดให้เป็น2อันนี่ครับ นี่ เราจะมาทำอีกหนึ่งอย่างขอระบายสีก่อนแล้วกันครับแล้วเราจะมาตัดเส้นด้วยสีดำแล้วก็จะทำการตัดครับ เสร็จแล้วครับผมนี่พร้อมระบายสีสวยงามมากขั้นตอนสุดท้ายครับแต่ยังไม่ท้ายสุดเรามาระบายสีกันดีกว่า ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะมาเริ่มประกอบกันครับผมพอประกอบเสร็จแล้วเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราอาจจะมีแบบว่าตกแต่งนิดหน่อยนี่ครับตาครับที่เราเพิ่งวาดเสร็จไป นี่ตาข้างซ้าย นี่ที่เราเตรียมเอาไว้ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับผมเป็นจระเข้ครับผมมันทำอะไรได้นี่ครับผมสิ่งที่เราตั้งใจผลิตกันมา เขาเรียกว่าจระเข้เก็บเครื่องเขียนครับผม และน้องๆคนไหนที่ดูตามไม่ทันนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ซูเปอร์จิ๋วได้นะครับผม
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
ผิดครับมา โอ้โหแม้ข้อนี้ไม่ได้เวลาสะสมเพิ่มแต่ว่า25 วินี่เยอะมากๆครับเราจะนำไปใช้เล่นเกมในช่วงซูเปอร์โบนัสซึ่งหากว่าพวกเราทำสำเร็จนะครับพี่ซุปมีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็คอมพิวเตอร์มอบให้กับโรงเรียนของพวกเรารวมมูลค่า 30,000 บาทนะครับกับเกมนี้ครับ25 วินาทีต้องลง4ลูกนะลูกนะ พร้อมแล้ว เริ่มครับ อุ้ยแรงไปครับ ลูกแรกยังไม่ได้ครับหนึ่งลูกแล้วครับ ได้หนึ่งลูกแล้วครับ ลูกสองยังไม่ได้ครับ อุ้ยแรงไปครับ แล้วเนี่ยลูกแรกหน่อยแรกหน่อยลูกสองยังไม่ได้เลยครับ ลูกสอง ลูกสองโอ้โหเฉียวไปเฉียวมาครับ เวลาครับเวลาเวลาโอ้โหเวลาครับ เวลาแม่ เหลือเชื่อครับ25วินาทีลง2ลูกแต่นี่สุดความสามารถแล้วครับปรบมือหน่อยครับสุดฝีมือครับ
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย โตโยต้าอินโนวาใหม่ สยามโอเชียนเวิลด์ อาหารปลาออปติมัม ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล dexclub.com Push Pop
วันนี้ท้อไหม พรุ่งนี้ทำไงดี อ้าวดีมากพรุ่งนี้สู้กันต่อนะครับกับซูเปอร์จิ๋วในวันอาทิตย์นะครับสำหรับทางบ้านนะครับเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วก็ search คำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจนะครับเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับตอนนี้เรามีกิจกรรมลอยกระทงตรงใจครับให้พวกเราช่วยคิดหน่อยว่าจะลอยกระทงด้วยใช้วัสดุอะไรดีนะครับที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับคำตอบไหนตรงใจพี่ๆทีมงานนะครับเรามีของขวัญจากอุลตร้าแมนเบบี้อุสหรือว่าตุ๊กตาบาร์บี้มอบให้ทุกสัปดาห์ครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับวันอาทิตย์ 7 โมงเช้าวันนายทีวีนะวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ